ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับเออมื้อนี้มาพ้อคุณพ่อพ่อหยัง
พ่อสมพรศิลาเกตครับผม
อยู่จังหวัดหยังครับพ่อ
อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูครับอำเภอศรีบุญเรืองครับผม
อ๋อได้ยินครับว่ามีปัญหาสุขภาพก็เลยได้ทดลองอ่าทานคลอโรฟิลล์ที่พัดเนี่ยลองเว้าให้ฟังหน่อยครับแต่ก่อนนี่ปัญหาสุขภาพเป็นโรคอิหยังป่วยอิหยัง
โอ้ครับผมผมที่เป็นมะเร็งอยู่ไตครับผม
อ
พอเป็นมะเร็งอืยู่ไตบัดนี้ไปหาหมอ
ม
หมอหมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งเฮ็ดจั่งใดเป็นมะเร็ง ผมก็ว่ามะเร็งนี่ มันคนอื่นเป็นแล้วมีแต่แต่ตายจังแล้วหมอผมก็ว่า
ซั่นบ่
ครับ <laughs> ก็ย้านตายเนาะก็ครับย้านตายก็
<laughs> ย้านตาย เออ
เฮ็ดจั่งใดก็ก็เลยไปซีทีเบิ่งพอไปซีทีนี่มันสิเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนาะ
ครับ
เขาก็ว่าเป็นมะเร็งเขาสิส่งไปอุดรไปผ่าอยู่อุดรผมเลยว่า มีหมอผู้รู้จักอยู่ขอนแก่นอยู่ผมสิขอไปขอนแก่น
เออ
พอไปขอนแก่นปั๊บหมอก็ตรวจช่วงสามโมงเช้าแหละหมอก็ตรวจ
ครับ
พอตรวจเพิ่นก็นัดไปพฤษภา
อื
ไปเดือนนี้ล่ะ
ม
เพิ่นนี่นัดเดือนสิงหาพาผมก็ว่าป้าหมอคือนัดด่วนแต่
เออ
ผมสิบ่ตายก่อนติตัวฮอดด้วย
เออ
ลุงก็บอกมะเร็งเป็นโรคภัยเงียบนะลุง
เออ
มันจะไปปีละนิด ปีละนิดคนเลยไม่รู้จักว่ามะเร็งนี่ มันเป็นยังไง
ครับ
พอมันเป็นแล้วมันเอาไม่อยู่ คนต้องไปหาหมอไปตรวจเช็คดูด้วย
อืม ครับ
พอไปผ่าผมก็ไปตัดไตออก
อืม
เพราะเป็นมะเร็งอยู่ที่ไตเป็นเนื้องอกเลยไปตัดไตออก พอตัดไตออกแล้ว ก็เลยมาอยู่ได้สักพักหนึ่ง พอดีพ่อตองเลยไปหา
อืม
พ่อตองแกแกขายคลอโรฟิลมาก่อนแกทำธุรกิจ
พ่อตอง เพราะเพราะ พ่อตองที่เป็นมะเร็งนั่นแม่นบ่
ครับพ่อตองเป็นมะเร็ง
ที่อยู่หนองบัวลำภูแม่นบ่
ครับผมครับผม
อ๋อมะเร็งต่อมะเร็งมาพ้อกันโอ
<laughs> เพิ่นก็เลยแนะนำพ่อพรมากินอันนี้ลองเบิง
้ ครับ
ผมเลยเอามากินขวดหนึ่งพอมากินขวดหนึ่งแล้วเลยมันตกรอบหมอนัดพอดีเลยไปหาหมอ
อืม อืม อืม
ลุงลุงดีใจด้วยนะมะเร็งลุงดีขึ้นมะเร็ง้
โอ
ดีขึ้น
ครับ
ผมเลยกลับมาเลยมาทำธุรกิจร่วมนทีรีวอย
ครับ พอแต่รู้ว่ากินแล้วดีก็เลยมาสมัครเป็นตัวแทนขายนำเพิ่นเลย
ครับ เป็นตัวแทนขายน้ำเพิ่นก็กินน้ำขายไปน้ำ
คลอโรฟิลล์น้ำสีเขียวๆแม่นบ่
ครับผม
ของตาที่พัดนี่บ่
ของตาที่พัดครับผมพอกินแล้วแล้วผมก็มาลงกลับไปหาหมออีกหมอว่ามะเร็งลุงหายแล้วนะ
อ๋อ ฮะ
อันนี้ผมก็เลย
แหมบัดนี้
ดีใจกันด้วยว่าได้มาเฮ็ด้ทุกมื้อเลยครับ
โอ ครับ
ครับผู้ใดมีพี่มีน้องที่เป็นโรคจังซี่ก็อย่าจะถิ่ม
อืม
ของคลอโรฟิลนะครับ บริษัทนทีรีวอยครับคือตัวนี้มันดีที่สุดคือผมกับบ่ถิ่ม
ครับ อืม ได้ยินว่าเข้มข้นเลยสูตรนี้เข้มข้น
ครับเข้มเข้มข้นครับเข้มข้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อืมอืมบัดนี้เอ่อคุณพ่อสมพรอยากจะฝากคนใดที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่รู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยวใจบ่อยากสู้ชีวิตฝากให้หมู่เพิ่นแหน่ครับฝากให้หมู่เพิ่นแหน่ว่าคุณพ่อก็ยังอยู่มาได้เท่าทุกมื้อนี้เออ
โอ้ครับ เดี๋ยวนี้ครับผมอยากฝากที่ผู้ที่เป็นท้อแท้ที่เป็นโรคคือผมเนี่ยอย่าท้อแท้ครับ
อืม
ให้ไปเอาตัวนี้ไปใส่ลองเบิ่งจักขวดหนึ่ง
ครับ
มันสิดีแน่นอนครับเดี๋ยวนี้ผมไถนาก็ได้ครับคือื
อ ม
ตัดออกสามอย่างแล้วตัดไตตัดดีแล้วก็
อืม ตัดไตตัดดี
แล้วใส่ติ่ง
ใส่ติ่งแหมบัดนี้
สามอย่างนี่ผมก็ไปเฮ็ดนาได้ปกติคือ
ไปเฮ็ดงานได้ปกติ
ครับ
นี่ขับรถมานี่ขับรถมาเองบ่แม่นบ่นี่นี่ขับมาเองแม่นบ่
ครับขับรถมาเองครับขับรถมาเองครับขับมาเองครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้ คือออกตลาดเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มออกตลาดได้แล้วผมก็ครับ
มื้อนี้นี่เอาคลอโรฟิลมามาส่งลูกค้าแม่นบ่ครับมื้อนี้เอามาให้เพิ่นเนาะ
ครับผมครับครับผมครับผม้
โอ คือดีแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ครับครับ
ครับเอาฝากพี่น้องเฮาเนี่ยว่าถ้าอยากได้คลอโรฟิลที่พัดสดใหม่ใส่ใจความข้นถ้าสิเอาไปดื่มเพื่อดูแลสุขภาพนี่ติดต่อได้พ่อสมพรที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกหกสี่
หกหกสี่
ห้าศูนย์ห้าแปดครับผม
ห้าศูนย์ห้าแปด
ครับ
ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องโรคมะเร็งเอาไปดูแลสุขภาพแบบพ่อสมพรด้วยครับเด้อคลอโรฟิลทีพัดสดใหม่ใส่ใจความเข้มข้นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคร
ครับ คัรับผมสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ